กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศครั้งที่หกสิบเก้าวันที่เก้าตอนที่สาม สิบเอ็ดบทสวดพังคลสุตตังเสวนังปานังเวทิตาเสวนาปุชาวินังเอตัมมุตตมังปฏิกุโสจะปุเนระนาเอตัมมุตติจะเอตัมมุตตมัง ปาหุตตาปริติจะเมโยจะสุขิโตสุจินังจะวาจาเอตัมมุตตมังมาตาปิตุวะพุทธังสังโส อนาคุลากัมมันตาเอตัมมุตตมังนันตาธัมมตริยาจานังตาสังโหนันติกัมมันติเอตัมมุตตมังอติปริติปปาวะจะปนาจะสันนิโม อัมปามาโสจะธัมเมสุเอตัมมุตตมังอโปจานิวาโจจะกติจะกติยากาเลนะธัมมะตนังเอตัมมุตตมัง สันติยโสวะตตาเน เมเอตัมมุตตมังตโปสัมมัตติยาริยสัตนานิวัตติกา เอตัมมุตตมังอุตโลกมหิติตตังนิสกรรมติเอตัมมะเกมะเอตัมมุตตมังเอตาอิตาเกตวาสัมเวรตินิสาลันเตรุติกตติเตเยงมุตตมัง สองบทสวดตระนาปริ ยังกิจิวติเอตาวาอุทังวาเสสุวายังรัตนังวนิตังนโมตตาอริยตเรนะอิทัมปิเตรัตนังวนิตังเอตนะสเจนะสุวัติโหตุ ขยังวิระหังอาตังอนิตังยะถานาตกุณีธรรมาอิโตเน นาเตนะธัมเมนะสมันติอิตาวิธัมเมรัตนังอนิตังเอตนะสเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเสตโสปริวัตินายิสติสมาธิมานิอริยตาหุสมาธินาเต นะธัมโมนะวิจติตัมปิธัมเมรัตนังอนิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุเยบุคลาตาตตังวัตตาตานิเอตานิสุขานิโหติเตกตินเยสุกตาตวะเตตุ ทินานิมหาปุรานิเอตัมปิสุเกนะนังวนิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุ เยสุปาปยุตตานมาตตาธเมนิกาหิโนตานะตังจิเรตนาสังยัญจารตาพุทธานิพุติตานานาอิตัมปิสังเครัตนังวนิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุ อีนังอุรนังระวังนติสัพพะวิสติตาเกเตเยวิสเมสิตาสันตานิวันติทิตายตังวิโตอิตัมปิสังเครัตนังวนิตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหตุ สามบทสวด ธรรมบทตะวันจันตายายาโสโยยายังระยาปชาตาตโตโกตตาสัญจังตาตริโนเนวะจโวจักันมโนนะมโนตาวัมมุนาอิตังวนิตังกริยาตถารูปตริโย สี่บทสวดแก่พระสูตรปาติตามิทังเนนะปะวตาตตนาปตตาละอันตาวะหะเวสุมาริตังเอมานุเตมานะปยา อริกติยามาจิตาวตเตนะมาลกาเหตุมาลนาเอนะมาอากาปริหาปีราชเกนะอริรันติยามาตเวรุปาตยามาตมโนวะ คาลุตยาตุเมอัตนาเนนะถาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาตวชาอิเมธัมมาวิยุวนาอิตาอิเมธัมมาสมัตถาสมัญญานาอิตายะสุขายะสังวัตติอาตาตุเมเหปยะเหยถายถาตุเม อัตนาวายนานาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาวชาอิเมธัมมาวิชาอิเมธัมมาสมันตาสมินทาอิทายะสุขายะสังวัตติอัฏฐาตุเมเหอุปาลปชาวิหารเอสาติ สิบห้าบทสวดอุปาณียสูตรอุปาณี ยาติชีวิตามะปยุงชอุปาณิตสานาสติตนาเอตัมพยังมรเนเปกามโนอุจนิยเนนะนาสาหิอุปาณิยติชีวิตามะปยานปุนิตานาสติตนาเอตัมพยังมรเนเปกามโนโลกามิสังบาเอระหิเมโก โยดากเยนะสังฆโมวัจาอุตาจเตสารังตาเวตตายุขายะโหติยังยิวมโนปกาโรติอุจารโมเอวะลกิติธัมมะจริธัมโมสุติโน สุขามวาติเอกังเอโกธัมเมสุจินเนนะสุขาติยันติธัมมะจริ สัพเพสังขลาอนิจจติยถาปัญญายาปัสสติยถานิมิติสุเขอถานยโอวิสุทธิยาสัพเพสังขลาทุกขาติยถาปัญญายาปัสสติยถานิมิตติทุเขวะนามโกวิสุทธิยาธัมเมปะ ติยถาปัญญาปัจจาตานามติทุเขอมามโกสุวิสุทธิยา สิบหกบทสวดนะครับบอก อาปันนาเวระเกหายุงกติยาเอตาจาโรเอทาวีตังกเนยาปนากา พาหุเปตระนังยันติสปานิวนิจามาลุกาปะเร ภวะตติจาเนตังโขตระนังเอมังเนตังตระนามุตตมังเนตังตระนามากมาสปาตุกาจโมจติ โยจาวุสตะ จะธัมมาจาตาตระนังกโต จัตตาริอริยสัจติสัพพะจาปฏิทุกขังทุกขาสามุปทังทุกขสัจจติกจาริยติกังทุกขตินิงเอตังโข สารนังเอตังสารนาวุตตมังเอตังสารนามะคัมมะสัพเพทุกขาปมุจจติ สิบเจ็ดบทสวดปฏิปทา อาติตังนาวากเมยะ นัปปะเยอนาคตังบุคคลไม่ควรถึงไม่รู้แล้วไม่ควรถึงยังมาไม่ถึงยถาติธัมมาเยนะตาปัสจาอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นเป็นละไปแล้วสิ่งมาไม่ถึงก็จะมาไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธัมมังสัตตาตตาวิปัสสติอสังอิลังอสังกูปังกังวิสามาอรุอเยก็บุคคลแจ้งธรรมนั้นไม่งอนแงไม่คลอนแคลนธรรมนั้นได้บุคคลนั้นจึงจะนำเรื่องเรื่องและปลุกโปร่งเถิด อันเจวะกิจามัตตัมปังโกจามะลังสุเวดูความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในพึ่งนาหิโนสังคลันเตนะมหาเตเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้ใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตปิงอาโหรัตมาสติตังตังเวภัทเทกรันโตติสันโตอาจิกเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อม เรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งวันคืนนั่นแหละผู้มีราตรีเจริญด้วยการนี้แหละ สิบแปดบทสวดพิณปัจจเวแปล ชราธัมโมมหิชราอนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาล่วงแก่ไม่ได้พยาธิธัมโมมหิพยาธิอนาติโตเรามีความเจ็บเป็นธรรมดาล่วงเจ็บไปไม่ได้มราณะธัมโมมหิมราณังอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาล่วงความตายไม่ได้สัพเพอิเมปิเยหิมนาเปหินานาภโววินาภโว เราจะเว้นต่างๆและจะเป็นธรรมะ ทั้งปวงกัมมันสโกมหิกัมมทายโยกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมผู้ให้ผลและมีกรรมเป็นแดนเกิดกรรมที่ตายมีกรรมผู้หายใจยังกัมมังกาลิสมิกัญญนังวาปะปังวาสตาทายโท วิภาสมิ เราทำกรรมใดไว้เป็นบุญระยะนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอาวินตังปัจเวติสัพพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันเถิด ที่เก้าบทสวดเทวคาถาทุกขัมปัตตาจนิทุกขาพยปัจจาจนิพยโสกปัจจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวรังเหหิตภะบุติยทังสัพเพเทวานุโมทันตุปัสสะปัสสิริยาทานังทันตุตยาลังขันตุสัพพทาววาเรนตุตตุเทวตาสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจตนังจยังวะนังตเตเจนะหลังคาพันธามิสัพโส ยี่สิบบทต่อถึงคาถาแปยาเทวตาสันติวิหาราตินีภูเปกะเลโพธิกะเลตหิงตหิงทาธรรมะทาเทนะภวันตุปุญญาโสถิงโหวิมานมันทะเลเทราจมัจจาจ มนาภิกโวสาธามิกาธนะปฏิอุปสกาคามาริสาอิสรา ทิมากอิสราสัมปนาวุตาสิตาละวันสเตชะดาวิชาเยปิสวาสปนาทโรนิตังกัมมวังวริราเตสะปิตุกตากโรตุสังขยาลตุจิรังสตังธัมโม ธัมมัสสลาสุกลาสังโฆโหตุมโคจารยาอิตายะสเพรักขันตุสุโตสเพปิตา ธัมมะจาริโนสุทีวเนยะอเมตาริปติติ ยี่สิบเอ็ดสวดปฏิคาถาแปล ปูญาติธานิกตาญาณานิกตานิเมเตตจะภาทิโนโหตุตตามนากาเยปิยาคุณาวันตาจะมหังมาตาปิตาทโยทิตาเมชาทิวา อัญเยมัจจเวนิโนตตาติโลกันอิทุ เมภาตตุโยนิกาวันตุโสกาสังเท รัตตาภวาภเวอาตังเยตันติธานเมอุโนมันตุเตสยังเยติยังนะปชานติเทวตติทิวยุง หากเราได้ทราบบุญนะเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงนาเถิดสัตว์ใดไม่ทราบบุญของเจ้านี้ขอทุกทั้งหลายในคนนั้น มยาทินานุปยนามเหตุกมังชโนนาสเพตตาสุทาโหตุเอวสุขาชีวโนเอตัมปัจจาปโตสุทาสตาสิตาตาสุภาเพราะเหตุคือเมื่อเราบุญแล้วเราของก็มีอยู่ในสุขมาเถิดและดูแลรักษาเกิดขอความหวังดีนั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอนุภาพแห่งเพียรอันอันปีอนุภาพแห่งการอธิษฐานเมื่อความเพียรและนิสงส์ในการทรงร่างกายและยาวัตถุและเล่าของนี้ต้องถึงได้ผลต้องทุกขังปวงและต้องทางของด้วยโดรังของของได้แล้วว่านี้โบราณของเจ้าเราสองคนเป็นหน้าเราสังวรมาบานิเวศเราของสิ่งที่ได้มาและจัดสร้างขึ้นด้วยเปี่ยมอนุภาพแห่งฤทธิ์คำมนต์ต่างๆในประการเถิดสาธุ